สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาซ่อมมอไซค์กัน มอไซค์ผมคันนี้เนี่ยมันมีอาการคือเวลาใส่ไฟหน้าไปแล้วเนี่ยไฟหน้าไฟท้ายครับ แล้วพอเร่งเครื่องปุ๊บไฟขาดหมดเลย เท่าที่ผมดูมานะครับ ข้อมูลจากใน YouTube อะที่เขาบอกอาการนี้มันเป็นได้ จากตัวชาร์จนะครับ แผ่นชาร์จ ที่มันอยู่ข้างรถอะ เดี๋ยวผมกลับกล้องก่อน นะครับ เป็นเวฟร้อยนะครับ เก่าแล้วแหละรถใช้งานทุกวันเลย เนี่ยตัวชาร์จมันจะอยู่แถวๆเนี้ยของเวฟร้อยอ่ะ มันจะเป็นคีบๆครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู แป๊บหนึ่ง อ่านี่ครับ ตัวชาร์จ อันนี้เป็นตัว ไม่เชิงใหม่นะครับ เป็นของพี่ผม มันยังไม่เสีย เขาให้มาลองดู เนี่ยหน้าตาเป็นเนี้ย เป็นแบบนี้ครับหน้าตามัน ตอนที่ผมวัดไฟจากแบตนะครับ ตอนติดเครื่องวัดเนี่ย แล้วก็เร่ง ไฟมันจะขึ้นไปประมาณสิบสี่โวลต์กว่าๆเกือบสิบห้า แต่ไม่ได้ลองวัดที่ขั้วหลอด เดี๋ยวจะลองวัดที่ขั้วหลอดดู ว่าไฟมันออกเท่าไหร่เวลาเร่งเครื่องอ่ะ เพราะว่า พอใส่หลอดไปปุ๊บเร่งเครื่อง แจ้งเลยว่าขาดแปด ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ขาดเกลี้ยง เดี๋ยวจะลองถอดแล้วมิเตอร์วัดที่ขั้วหลอดไฟหน้าดู ว่าไฟมันออกเท่าไหร่ ไป แกะกันดีกว่าครับ เท่าที่ดูเนี่ยมันก็ไม่ได้ไหม้นะที่ขั้วเนี่ย ในกล้องมองไม่เห็น อ่าเนี่ยครับ ขั้วมันก็ยังไม่มีไหม้นะ อืมแต่เหมือนมันมีรอยขี้เกลือครับ เดี๋ยวลองเสียบแล้วก็วัดไฟดู อ่ามาครับมาต่อ ผมว่าต้องมีคนไม่เคยเจอมั้งเนี่ย อาการแบบเนี้ย คือ ถ้าใส่กล่องชาร์จตัวเดิมอะ เนี่ยใส่ไอ้ตัวชาร์จตัวเดิมเนี่ย ไฟชาร์จเข้าแบตประมาณสิบสี่โวลต์กว่าๆก็น่าจะปกติอยู่นะสิบสี่โวลต์เนี่ย แต่ ไฟที่มันมาหาไฟหน้าเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นแบบ ไม่ได้ขึ้นแบบไปสามสิบสี่สิบโวลต์นะ มันจะวิ่งอยู่ประมาณหนึ่งโวลต์กว่าๆแล้วก็ลงมา ไม่ถึงหนึ่งโวลต์ประมาณเนี้ย แต่แม่งเสือกขาดครับมันขาดแค่ไฟเดียวด้วย ไฟสูง ไฟสูงก็ขาดแต่ถ้าเปิดไฟต่ำมันไม่ขาด ผมก็งงกับมันเหมือนกัน แต่พอเปลี่ยน ตัว กล่องอันนี้ของแท้ครับแต่เป็นของพี่ผม ของเก่าเนี่ยแต่เป็นของแท้ยังไม่เสีย เอาไปใส่ แล้วลอง ติดเครื่องดู ไฟชาร์จ พอๆกันครับสิบสาม สิบสี่โวลต์ ไฟหน้าไฟต่ำไม่ขาด ไฟสูงไม่ขาด ก็น่าจะปกติแต่ผมลองให้ดู แล้วก็กล่องใหม่ครับแต่เป็นของเทียม หน้าตาก็คล้ายๆกันนี่เนี่ย แต่อาจจะไม่เหมือนเป๊ะครับ ไอ้กล่องของเทียมเนี่ยไฟชาร์จแม่งขึ้นไป สิบห้า สิบหก โวลต์เลย เดี๋ยวจะพาไปดูครับกล่องเทียม เนี่ย สั่งมาจาก Shopee ครับ ผมว่าไม่น่าใช่กล่องแท้หรอก เพราะว่ากล่องแท้มันจะ อันเล็กกว่านี่ว่าเนี่ย มันของรถอะไรวะเนี่ย แต่รายละเอียดมันก็บอกว่าเวฟร้อยนะครับ กล่องใหญ่กว่าของเดิม กล่องหน่อยเดียวเอง อันนี้ Honda แท้นะครับอันเนี้ย อันเนี้ยไม่น่าใช่แท้หรอก กล่องใหญ่กว่ากันบานเลย ไอ้กล่องเนี้ย ไฟชาร์จ สิบห้า สิบหก โวลต์เลยเนี่ย แบตมันจะบวมสิทีเนี้ยจะใช้นานๆเข้าอะ แล้วก็ไฟหน้าครับไฟหน้าปกติ เปิดไฟต่ำได้ไม่ขาดไฟสูงได้ไม่ขาด ผมจะเปลี่ยนไปใช้กล่องของพี่ผมดีกว่ามั้ง มันเป็นของแท้ครับไฟชาร์จประมาณสิบสี่โวลต์กำลังดี นี่แม่งชาร์จเยอะจัดเลยดิ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ลองกล่องนี้ก่อน ตอนนี้ไฟสูงไม่ขาดแล้ว ตอนใส่กล่องเดิมอ่ะพอเร่งปุ๊บไฟสูงแม่งขาดเลย ไปเดี๋ยวไปดูไฟหน้ากัน อ่าครับผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องไฟฟ้าอะไรมากมายนะพอรู้หลักการไม่เฉย เดี๋ยวจะลองให้ดู เดี๋ยวย้ายกล้องด้วยครับ อันนี้ผมต่อไฟต่ำไว้นะครับเดี๋ยวลอง เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นไฟสูง ตอนนี้ไม่ขาดแล้ว เดี๋ยวจะวัดไฟที่มันวิ่งมาหลอดให้ดู เมื่อกี้นี่ไฟสูง เดี๋ยวจะวัดไฟไฟต่ำ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไฟที่มันวิ่งมาไม่ถึงหนึ่งโวลต์ ถ้าต่อกับหลอดแล้วน่าจะมีโหลดอ่ะ แล้วเดี๋ยวจะลองใส่กล่องเดิมให้ดูครับ ว่าอาการเป็นไง เรียบร้อยครับกล่องเดิม อ่ะดูไฟกัน อ่าครับ อันนี้เป็นเดี๋ยวลองไฟต่ำก่อน ดูนี่ว่าไฟมันจะผ่านโหลดจากหลอดมาแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเท่าไหร่ กล่องเดิมนะครับอันเนี้ย ตัวชาร์จเดิม ขึ้นประมาณ หนึ่งจุดหก โวลต์ ยิ่งเร่งยิ่งแจ้งครับ เดี๋ยวลองไฟสูงบ้าง เรียบร้อยครับ ขาดเรียบร้อย ดู ละลายยันขั้วข้างในอะ ขั้วแหว่งเลย นี่ครับอาการรถผม แม่งเป็นแปลกๆไฟเกินอยู่ไฟสูงเส้นเดียว ไฟต่ำไม่ขาดไฟสูงถ้าเปิดไว้อะขาดเลย เร่งเครื่อง มิเตอร์มันขึ้นประมาณหนึ่ง หนึ่งกว่าๆมั้ง ครับก็จะประมาณนี้แหละอาการรถเดี๋ยวเปลี่ยนกลับ ใส่ ใส่กล่องไหนดีวะเนี่ย ใส่กล่องพี่ผมดีกว่า เอากล่องเทียมเก็บไว้ก่อน เพราะไฟแม่งชาร์จเยอะจัด เดี๋ยว เดี๋ยวลองให้ดูกล่องนี้ก่อนนะกล่องเก่านะว่าไฟมันชาร์จเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวจะลอง ไฟชาร์จของกล่องชาร์จเดิมดูแผ่นชาร์จเดิม มันจะขึ้นประมาณสิบสาม สิบสี่อ่ะน่าจะปกตินะสิบสาม สิบสี่เนี่ย เพราะว่าไฟชาร์จรถยนต์มันก็ประมาณเนี้ยแต่มันคุมไฟที่ไปหาไฟหน้าไม่ได้ครับ มันเลยทำให้ไฟหน้าขาด โอ้ยเดี๋ยวหลุดครับ ไฟชาร์จมันก็ประมาณสิบสี่โวลต์ สิบสี่จุดแปด มันก็ไม่สูงเกินไปเท่าไหร่ ก็ยัง ได้อยู่อะไฟชาร์จ แต่คุมไฟหน้าไม่ได้ครับ ปล่อยไฟ ไปที่ไฟหน้าเกิน เกินไม่เยอะแต่แม่งก็ขาด เดี๋ยวใส่กล่องของพี่ผมดีกว่า กล่องแท้ ครับ สรุปคือ กล่องชาร์จเสียหรือแผ่นชาร์จนี่เนี่ยเสีย เปลี่ยนแผ่นชาร์จหายครับ ตามคลิปเลย แต่ของผมมันขาดแค่ไฟสูงไง ตอนแรกก็งงเลยเป็นชิบหายอะไรวะเนี่ย ก็เลยลองเปลี่ยนไอ้นี่ดู สรุปว่าหายครับ เดี๋ยวซื้อหลอดไฟใหม่ ขาดแม่งหมดเลยตอนเนี้ย เวรแท้ๆนะครับ ไฟหน้าขาดบ่อยคือไอ้ตัวนี้เนี่ย แผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จหรือกล่องชาร์จเนี่ยครับ แล้วแต่เรียก ตัวร้อยกว่าบาท อันนี้ของเทียมนะ ร้อยกว่าบาท ของแท้เท่าไหร่ไม่รู้ แม่งใหญ่กว่ากันเยอะเลย เนี่ย เลยเป็นคืบเลย อันเบิ่มเลยเนี่ย ของอะไรก็ไม่รู้ แล้วไฟชาร์จแม่งโคตรเยอะเลยอันเนี้ย อันเนี้ยกำลังดี เท่ากัน ไม่เกินสิบสี่โวลต์ไฟชาร์จ อันนี้แม่งไปสิบหกโวลต์เลย ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ไปละ เดี๋ยวประกอบรถก่อน แล้วก็ไปเล่นเกมต่อ <laughs> เดี๋ยวมีคลิปเกมครับ